เด้อค่ะ ปรับเปลี่ยนพื้นที่ ปรับเปลี่ยนพื้นที่วางดอกไม้ ตรงนี้ว่างละ ตอนนี้ก็เดี๋ยวจะย้ายตรงอื่นมา รกอยู่ เพราะว่าเอามาเบียดเบียดไว้วันนั้นนะ ตอนนี้ย้ายไปที่อีกที่หนึ่งละ ตอนนี้ก็อันนี้อยู่ตรงนี้ ย้ายไปเรื่อยๆ เปลี่ยนพื้นที่ของเขา ย้ายเป็นแบบนี้เอา ย้ายอยู่นี่ อันนี้ไม่ย้าย อันนี้ไว้อยู่อย่างนี้แหละ นี่โป๊ยเซียน อันนี้เขาเรียกต้นอะไรไม่รู้อะ ย้ายมาอยู่อย่างนี้หมดเลย แล้วก็ย้ายมาข้างหลัง ไม่ใช่ว่าอะไรหรอกนะ มาข้างหลังมันพื้นที่มันจะกว้างกว่า รู้สึกวางแออัดไปหน่อยมั้งเนี่ย นี่ไงคะ ปลูกมาย้ายมาเป็นแบบนี้ นี่ย้ายมาละเป็นแบบนี้ เป็นแบบนี้ไปละ มาวางตรงฝั่งนี้ ดูก็น่าจะโอเคนะ ย้ายไปเรื่อยๆ ทำไป ต้นไม้ อันนั้นสองต้นอยู่ข้างกัน อันนี้อีกสองต้น อันนี้สองต้น อันนั้นสองต้น มีอย่างละสองต้น อันนี้มีต้นเดียว อันนี้มีหลายต้น อันนี้ก็มีหลายเลย อันนี้เยอะ อันนี้ก็เยอะ ต้นไม้ปลูกไว้ เป็นแบบนี้ ตรงนี้มีสามต้น นี่เป็นสาม คนละแบบกันใช่ไหมคะ แล้วก็มีอีกสามสี่ต้น เอามาไว้เรียงแบบนี้เอา เคลียร์พื้นที่จะได้สวยงามหน่อย จบไว้เพียงเท่านี้นะคะ ดอกไม้สวยๆ ไป
แม่
ใส่เรียงแบบนี้นะสวยเนาะ
แม่
ครับ
ผมมีอะไรบอก
ว่า
ตอนแรกผมก็นึกว่าไอ้นี้มา ไอ้นี้อีเนี่ย มันโดนแบนไปละ
เหรอ
มันก็เลยหายไปเลย แต่ว่าไม่ใช่แม่
ว่าไง
มันยังอยู่ครับผม
เหรอ มันยังไม่หายไปไหนหรอ
ใช่
นี่ก็ถางอะไรเก่าๆ ของพ่อเขา
แม่
นี่เป็นแบบนี้
แม่
เป็นแบบนี้
แม่
ครับผม
เมื่อกี้มันยังไม่ตาดำเลยนะ แต่ดูดิ